คุณจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ออกมาเปิดเผยครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรก็ได้รับรายงานนะครับจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ก็ได้รับรายงานว่ามีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจลงทุนเป็นจำนวนมากในประเทศไทยกำชับให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจสนับสนุนการลงทุนประเทศไทยโดยเร่งด่วนครับมีเรื่องของนโยบายแนวอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้เองคุณปณิสราแล้วก็ท่านผู้ฟัง จะเห็นว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็มีเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนนะฮะไม่ใช่จดทะเบียนสมรสนะฮะจดทะเบียนการค้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยจดทะเบียนนานๆ
ใช
ทำยากๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าพรบในการอำนวยความสะดวกในการติดต่อราชการด้วยนะครับที่เราออกมาเพื่อที่จะให้นักลงทุนไม่ว่าคนไทยคนต่างชาติเนี่ยสามารถรู้ได้ชัดว่าเมื่อเขายื่นเรื่องไปแล้วเขาจะสำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยภายในกี่วันกี่ชั่วโมงถ้าเป็น
่
ภาษาวัยรุ่นได้กี่โมง
ได้กี่โมง
เออ
ค่ะ
ได้กี่โมงนะฮะตอนนี้จะประกาศเอาไว้เลยเพราะว่าตรงนี้สำคัญยังไงฮะ มันไปมีเรื่องเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันด้วย
อืม อืม ใช่ค่ะ
ถ้า เรื่องได้เร็ว จ่ายใต้โต๊ะ
อืม
เรื่องได้ช้าก็คือเข้าสู่ระบบปกติเออคนคิดอย่างนี้ไงฮะคือเจ้าหน้าที่ จากประสบการณ์แล้วก็จากคำให้การของปปช.สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะไม่พูดอะไรนะฮะ
อืม
ก็จะทำเรื่องไว้อย่างนั้นสมัยก่อนไม่มีกรอบระยะเวลาเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เกียร์ว่างก็คือปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะฮะจนกว่าประชาชนจะเริ่มรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วก็จะต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทอง
ค่ะ อืม
เท่านั้นแหละฮะเรื่องมันก็จะเร็วขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยมันหมดไปเพราะเรามีพรบ อำนวยความสะดวกในการติดต่อราชการและมีกฎหมายหลายฉบับที่มีการกำหนดขอบเขตและกำหนดเวลาไว้ไว้เลยว่าหากคุณติดต่อแล้วเนี่ยไม่ได้เรื่องภายในกี่วันกี่วันเนี่ย <coughs> คุณสามารถแจ้งหน่วยงานนั้นได้ผู้บังคับบัญชาของเขาได้คือมันมีกรอบที่ชัดเจนและแน่นอนนะฮะตรงนี้ก็จะช่วยสร้างความโปร่งใสในการประกอบกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆของภาครัฐนะครับลดการทุจริตคอร์รัปชันตรงนี้ก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขามั่นใจในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นฮะคุณปณิสรา
ค่ะ
ส่วนตัวเลขเป็นยังไงเขาบอกว่าตัวเลข บี โอ ไอ มีการรายงานตัวเลขเนี่ยในช่วงของเก้าเดือนแรกของปีนี้นะครับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมีการลงทุนเชื่อไหมครับ สองพัน กว่าโครงการครับเพิ่มขึ้นถึง
อืม
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วมูลค่าการลงทุน เจ็ดแสน กว่าล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว ห้าแสน ล้านปีนี้ เจ็ดแสน กว่าล้านนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเป็นประเทศที่น่าลงทุนการขอรับการลงทุนมันมีโปรโมชั่นอะไรเยอะด้วยยอดการลงทุนเนี่ยสูงสุดในรอบ สิบ ปี
ค่ะ
ยอดการลงทุนสูงสุดในรอบ สิบ ปีโดยกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าการลงทุนสูงสุด ห้า อันดับแรกครับอันดับหนึ่งฮะ อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าเออเดี๋ยวนี้อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยคนใช้เยอะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอะไรก็ไฟฟ้าอะไรอะไรก็อิเล็กทรอนิกส์กันหมดก็เลยได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในการลงทุน สอง กลุ่มดิจิทัล สาม อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน สี่ กลุ่มเกษตรแปรรูปอาหารและ ห้า ครับกลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์นะครับประเทศที่เข้ามาขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะครับจาก บี โอ ไอ มากที่สุดคืออันดับหนึ่งสิงคโปร์ สอง จีน สาม ฮ่องกง เอ่อสามฮ่องกงนะฮะแล้วก็ไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะการลงทุนสูงสุดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกฮะ อี อี ซี นั่นเองนะครับชลบุรีระยองฉะเชิงเทราเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห สี่แสนกว่าล้านฮะแล้วตามด้วยภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันตกฮะอันนี้ก็คือตัวเลขนะฮะที่มาเล่าสู่กันฟังบอกว่าตอนนี้มีต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะ